สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดฟูลแทงนะครับด้ามประกบนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับชุบขมแข็งด้วยน้ำมันครับ ชุดนี้ก็จะมีทรงมีดเหน็บอยู่สองเล่มนะครับแล้วก็มีดแคมป์อยู่หนึ่งเล่ม แล้วก็มีดโบวี่หนึ่งเล่มนะครับแล้วก็มีดแรมโบ้อยู่สองเล่มนะครับ ชุดนี้มีหกเล่มด้วยกันนะครับ ราคานะครับเล่มละนะครับเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับ อ่าสบายใจกันเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ไม่เป็นไรครับ เก็บปลายทางครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมจะส่งครับ เล่มที่หนึ่งครับทรงมีดเหน็บครับ ความยาวของใบมีดครับสิบเอ็ดนิ้วครับ สวยงามมากครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลครับ ปาดผิวด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาครับ สวยงามนะครับ ด้ามประกบเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นข้างล่างนี่เป็นไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ อ่านี่ครับเป็นส่วนของรากมันนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมดนะครับห้าจุดนะครับเป็น หมุดนะครับหมุดทองเหลืองอยู่สามนะครับแล้วก็หมุดโมเสสตรงกลางตรงนี้เขาเรียกหมุดโมเสสนะครับ แล้วก็รูร้อยเชือกนะครับ ดูอีกด้านครับโอ้โหลายสวยงามมากครับ เก็บงานดีนะครับ นี่เลยครับอีเน็บฟูลแทงนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางครับ เล่มที่สองก็อีเน็บครับผมอีเน็บ จะออกมาทางแคมป์นิดๆนะครับนิดๆนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ ครับ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะครับ นี่ครับเก็บผิวด้านซ้าย ด้านขวานะครับ ด้ามครับ ออกโทนดำดำเข้มๆมีลายสีส้มๆนะครับติดมานะครับ เป็นสีธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้ทำสีนะครับ ครับ ดูแบบนี้เหมือนจะเป็นดำล้วนนะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับถ้ามาดูของจริงตรงนี้จะออกเป็นสีแดงเข้มนะครับเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ สวยงามนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่ากันนะครับ เล่มที่สามเป็นมีดแคมป์ครับ มีดแคมป์นะครับท้องกับหลังจะขนานกันนะครับนี่เขาเรียกว่าทรงมีดแคมป์นะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลครับ เก็บงานดีนะครับปาดผิวด้านซ้ายขวาเท่ากันนะครับผิวไม่มีเลอะนะครับ ด้ามครับ นี่ไม้พยุงนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ หมุดโมเสสนี่เป็นหมุดที่สวยจริงๆนะครับ นี่ครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เล่มที่สี่ครับทรงโบวี่ครับ ความยาวอยู่ที่ เก้าจุดแปด นิ้วนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เกือบเกือบ สองจุดสอง นะครับ สวยงามมากนะครับ สไตล์ของโบวี่จะมีคมหลอกอยู่ตรงสันเนี่ยครับ เนี่ยครับคมหลอก ดูแนวชุบเล่มนี้นะครับ แนวชุบเล่มนี้เห็นไหมครับเป็นเส้นตรงนี้ครับ ชุบลึกมากนะครับเล่มนี้เดี๋ยวดูความกว้างในการชุบ เกือบเกือบสองเซนครึ่งเลยนะครับเนี่ยครับ ถึงแนวตรงนี้เลยนะครับ พวกนี้ชุบน้ำมันทั้งหมดเลยนะครับ เหล็กแหนบชุบน้ำมันนะครับในด้ามครับ สวยครับ นี่ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ มันก็ ไม่เชิงเป็นโบวี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะออกเป็นกึ่งมีดแคมป์นิดๆนะครับ รูปทรงของมีดไม่มีความตายตัวนะครับ แล้วแต่ คนเรียกนะครับแล้วแต่ช่างนะครับ ต่อไปมีดแรมโบ้ครับ ความยาวเล่มนี้อยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้วนะครับ ใบจะใหญ่มากเลยนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วเลยทีเดียวนะครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะครับ หนักปึ๊กนะครับ ใช้งานหนักๆลุยๆได้สบายนะครับจะใช้ก็ได้จะสะสมก็ดีครับ นี่ครับปาดผิวสวยงามนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ด้ามครับ สวยครับ อีกด้านครับ ก็ราคาเดียวกันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับแรมโบ้นะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสอง เท่ากันครับแต่ใบจะดูแคบมานิดนึงนะครับ ใบอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ หก มิลนะครับ นี่ปาดผิวด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวานะครับ สวยงามนะครับ ดูด้ามครับ ลายสวยงามนะครับ ด้ามสวยทุกเล่มจริงๆนะครับเนี่ยครับ มันเป็นเสน่ห์ของไม้พยุงนะครับ นี่ผมไม่ได้เช็ดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนสังเกตนะครับแต่ละเล่มผมไม่ได้เช็ดน้ำมันเลยนะครับด้ามมันเงานะครับเงานิดๆนะครับเงาเลื่อมเป็นธรรมชาติของเขานะครับเป็นเสน่ห์ของไม้พยุงนะครับ แตกต่างจากไม้ประดู่หรือไม้สักนะครับ นะครับ ราคาเท่ากันนะครับทุกๆเล่มเลยนะครับราคาเล่มละนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ชุดนี้มีแค่หกเล่มนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆชื่นชอบเล่มไหนนะครับทักทายมาได้นะครับ สองเล่มแรกเป็นทรงอีเนปนะครับ เล่มที่สามเป็นมีดแคมป์นะครับเล่มที่สี่เป็นโบวี่นะครับ เล่มที่ห้าที่หกเป็นแลมโบนะครับ เล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ